ใจสวัสดีผมวันนี้อยู่เกม Anime Vanguard อีกแล้วนะครับผมหูยเรียกได้ว่าเจอกันไวๆนะครับผมส่วนวันนี้นะครับ ที่เราจะมา AFK กันนะครับ นั่นก็คือตัวของประตู summer นั่นเองนะครับผมนี่ ประตู summer นะครับผมเพราะว่า ประตู summer รอบนี้นะครับ มันทำมาให้ AFK เรียกได้ว่า AFK ได้แล้วกันนะครับ ในตัวของ Tiny Task หรือว่าจะเป็น Emulator ต่างๆเนาะอย่างเช่น Mumu ที่ผมใช้ประจำเนาะก็เพราะว่า รอบนี้มันไม่ได้สุ่มด่านนะครับ แต่จะเป็นด่านเดียวกันเลยก็คือ Sun Temple นะครับ แล้วก็สุ่มเป็น buff นู่นนั่นนี่เนาะ มันจะทำให้เรา AFK ได้นะครับ รอบนี้แล้วก็ข้อดีของการ AFK ประตูนะครับ คือเราจะได้ไอ้กล่องนี่เห็นปะไอ้กล่องน้ำแข็งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า มันชื่อนี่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  Ice Box นะครับกล่องนี้เลยนะครับ เวลาเราเปิดเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ของตามนี้เลยนะครับ จะมีพวก Familiar Reroll แล้วก็Green Essence นะครับ อันนี้มันของดีมากๆเลยนะครับ ก็จะมาพามา AFK กันนะครับ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วกัน ไปดูตัวละครกันเลยดีกว่าไป let's go ก็ตัวละครรอบนี้นะครับ จะใช้ตัวโหดนิดนึงนะครับ เพราะประตูมันโหดจริงๆนะ ผมจะใช้เป็นโมนาส2ตัวเลยนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีแล้วแหละ แต่ว่าใครที่มีแบบตัวเดียวอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวโมนาไปช่องแรกนะครับ ส่วนช่อง 2 ก็ ถ้าใครไม่มีจริง ๆ นะครับ ให้ไปใช้พวกตัวที่มันวางตัวเดียวแล้วตีแรงๆหรือว่าวาง 3 ตัวก็ได้แต่ว่าตีแรงๆนะครับ ถ้าเป็นตัวจากอีเวนต์ก็ดีนะครับ เหมือนมันจะมี boost damage ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะยกตัวอย่างถ้าเปิดเป็นช่อง 2 ที่ไม่ใช่โมนาก็เป็นพวกจินโมริก็ได้นะบอกคอรอบเนี้ยผมคิดว่าถ้าใครลงมาแล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแวนการ์ดนะครับไอ้พวกคากุยะไอ โอจิต้าอะไรพวกนี้เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับคนไม่มีโมนาดแบบมีโมนาดน้อยนะครับเลยมีตัวเดียวอะไรแบบนี้นะครับ ใช้ตัวอื่นแทนได้ แต่ว่าให้ damage แรงหน่อยนะครับ ส่วนช่องที่ 3 นะครับ ตัวตัดเลือดนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่วางขั้นแรกแล้วตัดเลือดเลยนะครับ เป็นตัวอะไรก็ได้เนาะไอช่อง3นะครับเป็นตัวตัดเลือดนะครับย้ำเลย เอาไว้เผื่อด่านไหนมัน regen นะครับ เราจะได้ตัดเลือดมอนนะครับ ส่วนช่องที่ 4 นะครับ ให้เป็นตัวที่ตีหลายๆฮิตนะครับ ช่องนี้เนาะให้เป็นตัวที่ตีหลายๆฮิตนะครับผมใช้เป็นฟูบุกินะครับเพราะมัน stun ได้ด้วยนะครับ มันแช่แข็งนั่นแหละ แล้วก็ช่องที่ 4 ไม่ใช่ช่องที่4ช่อง 5 กับช่อง 6 นะครับ เป็น ฟาร์มเงินทั้งคู่นะครับ buff fortune ทั้งคู่เลยนะครับ buff แม่งหาง่ายมากแล้วนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีเนาะ reroll มันก็มีแจกจากอีเวนต์ตรงนี้ด้วยเนาะไอใช้ไอนี่ไปแลกนะครับไอไอซีเนี่ยได้อีก200นะครับกับ อันเก่าอีก200ก็น่าจะมีแหละ ผมคิดว่า fortune อ่ะเออไอที่ยากจริงๆน่าจะเป็นโมนาดนี่แหละนะครับใครมีโมนาดก็เอามาใช้นะครับ2ตัวได้ดีเลยนะครับ ตัวเดียวผมไม่แน่ใจว่ามันจะผ่าน 100%หรือเปล่าถ้า 2 ตัวเนี่ยคือ easy แน่นอนนะครับ ผมจะไปทำตัวเดียวมาแล้วนะครับ แต่มันดูยากๆหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดมาให้นะครับเอาอัดมาเป็น 2 ตัวแทนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูใน Mumu กันเลยดีกว่า ผมไม่พูดเยอะละ พอพูดเยอะแม่งติดติดขัดๆนะครับผมพูดไม่ค่อยชัด ไป let's go bro นะครับ เข้ามาอยู่ใน Mumu กันแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปเนาะ ก็ไอที่เอาไว้ลงประตู summer นะครับ มันเอาไว้ทำ quest นี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไอตัว quest นี่นะครับ ไหนนี่นะครับเคลียร์ portal นะครับ ผมลงไปประมาณ10กว่ารอบนะครับ ยัง ไม่ครบนะในประตู summer เนาะก็เดี๋ยวจะไปลงให้ครบนะครับ จะได้มาทำตัวไลออนอะไรสักอย่างให้ด้วยนะครับ มาจาก Black Clover นะ ก็สำหรับตัวประตูนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาลงแบบว่า AFK แบบนี้นะครับ ก็ไปฟาร์มไปหามาได้จากพวก Discord ของ Anime Vanguard เลยนะครับ มันมีเยอะแยะอยู่แล้วเนาะไอ้พวก tier 10อะไปหาคนนะครับ หาเกาะก็ได้ครับ หาแบบพวก leacher ให้เราไปเกาะอะไรพวกเนี้ย ก็ได้นะครับ ไปยืน AFK รอกดประตูอย่างเดียวนะครับ แบบนั้นก็ได้แล้วค่อยมาฟาร์มแบบว่าเปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่าเราจะเริ่มต้น set up อย่างไรกันบ้างครับผมไป let's go โอเคครับ พอเข้าเกมมานะครับ ให้เราเดินมานี่นะครับ จุดเกิดมอนนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วเราเดินมาตรงรถม้าไอ้เกวียน2คันนี้นะครับ แล้วก็ซูมออกให้สุดนะครับ เดินไปยืนตรงข้างหน้ารถคันที่2นะครับคันนี้เนาะที่มันเป็นแนวตั้งนี้นะครับ แล้วก็ หันจอมาด้านนี้นะครับ โอเค แล้วก็ นี่ครับเล็งไอตัวของปุ่ม start นะครับ นี่ขอบนี้นะ ให้มันอยู่ประมาณตรงกลางประมาณนี้นะครับ โอเค ขยับซ้ายมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมันเริ่มไปอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ใครกลัวว่ามาโครมันจะ run ไม่ทันนะครับ ปล่อยแพ้ไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าประตูหนึ่งมันมี5ชีวิตนะครับ มันแพ้ได้5รอบเนาะ ให้เราปล่อยแพ้ไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยไปเปิดมาโครนะครับ เดี๋ยวรอแพ้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับ พอแพ้เราก็ กดเปิดมาโครที่ผมจะแจกไปได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Summer Portal เนาะ กดเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เมาส์ไอตรงแถบ player ตรงนี้ก็กดปิดไปด้วยก็ดีนะครับ แล้วเราก็เอาเมาส์ไปวางตรงอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่บนหน้าจอ Mumu นะครับ ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ปล่อยมัน ทำงานไปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ดูนะครับว่า มันจะทำงานได้จริงๆหรือเปล่านะครับผม นี่ตรงนี้จะรอนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าเผื่อบางคนมีประตูเยอะนะครับ มันจะโหลดนานมากๆนะครับ นะครับก็จบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือมอนอีกตัวเดียวนะครับ พอจบปุ๊บนะครับ มันก็จะรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันจะเลือก Portal นะครับ พอเลือก Portal เสร็จก็จะกด Search Portal แล้วก็ลง Portal ใหม่ให้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว AFK Portal Summer นะครับสำหรับคนที่อยากลงนะครับ เพื่อที่จะ เคลียร์ไอ้เจ้าตัว mission นะครับ mission ของที่เอาไว้ทำไอ้ตัว Lion อะไรสักอย่างนะครับ Leo หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ละโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบอีกหนึ่งครั้งละกันนะครับไม่รู้พูดกี่รอบแล้วแต่ ขอบคุณจริงๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ลาก่อนแล้วครับผมพี่ชาย